บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ มาอ่านกุรอานแปลไทยกันนะคะ ซูเราะห์ที่สอง อัลบะเกาะเราะห์ คลิปที่สองร้อยสามสิบเก้า ซูเราะห์ที่สอง อัลบะเกาะเราะห์ สถานที่ประทานซูเราะห์เมืองมะดีนะห์ มีทั้งหมดจำนวน สองร้อยแปดสิบหก อายะห์ คลิปนี้เป็นอายะห์ที่สองร้อยสามสิบห้า อายะห์ที่สองร้อยสามสิบห้า
ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. واعلموا أن الله غفور حليم.
คำแปล และไม่เป็นบาปอันใด ถ้าหากสูเจ้าจะพูดทาบทาม ขอแต่งงานกับหญิงม่าย ระหว่างที่นางกำลังอยู่ในระยะเวลารอคอย หรือสูเจ้าจะเก็บมันไว้ในหัวใจของสูเจ้า เพราะอัลลอฮ์ทรงรู้ว่า ในไม่ช้า สูเจ้าจะคิดถึงนาง แต่จงระวังว่า อย่าลอบทำสัญญาลับๆกับนาง ถ้าหากสูเจ้าจะต้องทำสิ่งใด ก็ให้ทำมันอย่างมีเกียรติ และสูเจ้าจงอย่าเพิ่งจัดการสิ่งใดเกี่ยวกับการแต่งงาน จนกว่าระยะเวลาแห่งการรอคอยจะสิ้นสุดลง จงเข้าใจให้ดีว่า อัลลอฮ์ทรงรู้แม้แต่สิ่งที่อยู่ในหัวใจของสูเจ้า ดังนั้นจงเกรงกลัวพระองค์ และจงรู้ไว้ด้วยว่า อัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงอภัย ผู้ทรงผ่อนปรน จบ อายะห์ที่สองร้อยสามสิบห้า ท่านทั้งหลายจงเผยแผ่จากฉันแม้เพียงหนึ่งโองการ นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แบ่งปันความรู้ที่ได้จากการอ่านโดยการคัดลอกจากหนังสือ ตัฟฮีมุลกุรอาน ความหมายคัมภีร์อัลกุรอาน อรรถาธิบายโดย เมาลานาไซยิดอบุลอาลาเมาดูดี แปลโดยบรรจง บินกาซัน ศูนย์หนังสืออิสลามกรุงเทพ เล่มที่หนึ่ง หน้า หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยแป แปดสิบสอง ขออัลลอฮ์ประทานพรแด่ผู้จัดทำหนังสือ อัลฮัมดุลิลละฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ